หรือไง
ลำเขาสูตรนี่ยังเป็นหน่อนะ
อ๋อ ยังไงนะลำอ๋อลำสุด
ลำสุด ตั้งแต่ลำเป็นลำที่ ยังเป็นหน่ออยู่
ยังเป็นนออยู่
ใบเขายังนี้ อ่ะ อันนี้พัดตัดไปพร้อมที่จะออกรากที่กระถางใหม่ไง รากใช่
ครับ ก็ มีแฟนๆหลายๆท่านนะครับไปปลูกแคทรียานะครับแล้วก็มีปัญหาว่าพอตัดแล้วเนี่ย รากไม่เดินนะ ก็มิสเตอร์ชลก็พยายามจะหาคำตอบนะวันนี้โชคดีครับมาเจอกับพี่จ่อย กำลังตัดแต่งกิ่งอยู่พอดี ก็ถือว่า คุยกับเซียนกล้วยไม้ตัวจริงนะครับแล้วก็เชี่ยวชาญเรื่องแคทรียาถือว่าในเมืองไทยนี่หาตัวจับยาก ไปคุยกันครับว่าเทคนิควิธีการตัดแต่งลำแล้วก็นำไปขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนต้นเนี่ย มีเทคนิควิธีการอย่างไรไปดูกันครับ
แล้วก็ท้ายมันก็แตกอย่างนี้นะ
นี่ วันนี้บังเอิญมาเจอ พี่เขา
ในกระตัน
กำลังตัด
คู่เนี่ย
ขยายพันธุ์ แคทรียานี่ครับ พอตัดเสร็จปั๊บนี่เขาก็ป้ายเลยนี่ป้ายปูนแดงนี่ทำแบบนี้เลย
แล้วก็
แล้วทีนี้ทำไงต่อพี่ เอาไปทำอะไร
ไปปลูก
เอาไปปลูกเลย
ใส่ ใช่
ไม่ต้องอนุบาลนะปลูกเลยหน้านี้
ไม่ต้องเลย
นะ รอดทุกเม็ด
ทุกเม็ด
ดีเหมือนกัน กระถางหนึ่งนี่ก็เพิ่มจำนวนต้น
เนี่ยจำนวนต้น
ดีเหมือนกันเนาะ ก็ เป็นเทคนิคการเขาเรียกเทคนิคอะไรอย่างเงี้ย
ขยายที่เราตัดเป็นคู่กัน
ล่ะ
มันจะได้
แบ่งลำ
แบ่งลำแยกลำ
ครับ
แยกเป็นลำลำไป ลาปีสองปีมันก็ ปีเดียวก็ได้ดอกแล้ว
ให้ดอกแล้ว ปีเดียวก็ได้ดอกประหยัดเวลาเนาะถ้าไปปลูกจากไม้เล็กนี่ นานไหมพี่ สักกี่ปี
2 ปีอะ
2 ปีขั้นต่ำ
ต่ำ
ครับนี่ก็พามาดูกันง่ายๆเอาดูกันอีกทีหนึ่งจะ
ตัด
นี่ทิ้งไว้กี่ลำพี่
ก็คือ
เอาไปเนี่ย
สองตัดไปสองมันก็
สักสอง
สองลำสองลำก็ลำหน้ากับท้าย
ลำเนาะ ครับ
นะ
โอ้ยังกระถางนี้ก็ได้เยอะเลยนะเนี่ย
ได้เยอะ
นี่
ต้องตัดเราตัดต้องตัดพร้อมที่จะลำมันแก่พร้อมที่จะออกราก
ครับ นี่นะนี่นะอ่ะ
เนี่ย แล้วก็ตัด คู่
ทิ้งไว้2 หน่อ ลำแม่กับลำลูก
ลำลูก
ดูกันจะๆอีกทีหนึ่ง
ก็ทาปูน แดงหน่อย
ชุบปูนแดงเลย ชุบกับไม่ชุบนี่ ชุบ
ก็ดีกว่า
ต้อง ดีกว่า
เพราะว่าแผลมันเราจะเป็นแผลเราทายา กันเน่าไง
ครับ หน้าฝนงี้ด้วยนะ
ฝนเนี่ย ต้องเหมือนเครื่องปลูกมันผุเราต้องทำใหม่นะ
ครับ
เนี่ย
อ๋อ
พอผุ
พอปลูกไปนานๆเครื่องปลูกมันเสื่อมสภาพ
สภาพ เราต้องตัดไปเพื่อจะ ทำใหม่
บางทีก็
ต้องตั ดเฉพาะที่ลำ แก่เป็นลำแล้ว
พูดถึงสามต้นก็ได้
ได้เพราะตอนนี้ได้ก็ได้แล้วแต่จังหวะแล้วแต่ช่วง
นะ และอันนี้คือเครื่องปลูกเสียก็
ได้
ตัดออกหมดเลย
ตัดออกหมดเลยคันนี้
เอาอย่างนี้ไม่มีหน่อข้างหน้าก็ได้เหมือนกัน
ได้
อ๋อมีนี่ว่ะ
มีเราก็พร้อมเนี่ย
คือให้มันมีหน่อเล็กๆอยู่ข้างหน้าแล้วนะ
นี่ ลำหน้าท้ายต้องการที่เห็นมันจะแตก ต่อไปไง
ครับ
นะ
โอ้ยอย่างนี้ก็ขยายพันธุ์ได้เยอะเลยนะเนี่ย จากหนึ่งกอนี่ได้เป็นสักกี่กอเนี่ย3 กอ
จากหนึ่งก็ได้ 4 5 3 4บ้างแล้วแต่ แล้วก็ปลูกใส่เปลือกมะพร้าวใหม่อัด แบบที่ทำอะ
ครับ
เป็นตุ้มๆใส่ลวด
เป็นตุ้ม ปลูกได้เลย
ปลูกได้เลย
ใช้ไม้ปัก
ใช้ไม้ปักก็ได้หรือมัดกับลวดก็ได้
นี่เทค
ถ้าปลูกเราก็จะเลือกเฉพาะที่มันลำมันแก่เท่านั้น
ครับ
มันเก็บ
โอ้ยอย่างนี้ วันหนึ่งหั่นได้เพียบเหมือนกันนะ <laughs>
ถ้าลักษณะนี้เราก็ยัง มันยังอ่อนนะ
นะ
เนี่ย
อ๋อหน่อ นี้ตัดได้ไหม
ก็ยังรอให้เขาสุดตรงนี้ก่อน ลำเขาสุดนี่ยังเป็นหน่อนะ
หรือไง อ๋อ ยังไงนะลำอ๋อลำสุด
ลำสุด แตกลำเป็นลำที่ ยังเป็นหน่ออยู่
ยังเป็นหน่ออยู่
ใบก็ยังนี้ อ่ะ อันนี้พัดตัดไปพร้อมที่จะออกรากที่กระถางใหม่ไง ราก
อืม
ใช่
ครับ
แกะ อย่างนี้เขายังอ่อนอยู่
อืมนี่ต้นอ่อนเกินไป
อ่อนเกินไปนี่ควรตัด ต้องรอให้แก่พอตัดไปปุ๊บเขาจะพร้อมที่ออกรากกระถางใหม่
อืม อืม
นี่ต้องเขาจะต้องรอสุดลำก่อน ยังไม่เป็นลำเป็นหน่ออยู่
ครับครับ ยังไม่เป็นลำก็คือถ้าตัดแล้วมันจะแตกช้า
จากช้า
หรือมันไม่แตก
แตกแต่มันแตกช้า
อืมครับครับครับ
ต้องรอให้สุดเป็น
ก็คือ คือ ลำที่มันออกมาใหม่เนี่ยนะ เนี่ยสุดอันนี้ถือว่าสุดแล้ว
เป็นได้สุด
อืม
นี้อย่าง
แต่อย่างนี้ยังไม่สุดอ๋อครับครับครับ
นะ
อ๋อนี่มันอ่อนแบบนี้นี่นะมันอ่อนเนี่ยเขายังไม่เห็นลำ
ยังไม่เห็นลำ
อันนี้คือเห็นลำแล้วนี่
แล้ว
ก็ถือว่าตัดได้
ก็ ตัดได้
ครับ เทคนิคเล็กๆน้อยๆบางคนถามผมคงจะเป็นจากสาเหตุนี้แหละเขาบอกเขาตัดไปแล้วทำไมมันไม่ออกราก แถมหนำซ้ำยังเหี่ยวตายอีก ก็คือลำเนี้ย ลำลูกสุดเนี่ยลำเล็กอ่ะ
ลูก ลำเนี่ยจะยังไม่ใช่ยัง
ลำที่แตกใหม่เนี่ยเขายังไม่เต็มที่
ไม่เต็มที่ลักษณะอย่างนี้
ลักษณะอย่างนี้ครับที่เป็นปัญหาอยู่ก็คือว่าพอตัดแล้วมันออกรากช้าแต่ถ้าอย่างเงี้ยลำที่มันออกเต็มที่แล้วเนี่ยลำใหม่เนี่ย ถึงจะพร้อมออกราก
พร้อมออกราก
ครับครับครับนี่แหละมีคนถามผมหลายคน แล้วก็ตอบเขาไม่ได้
ตอบไม่ได้
เป็นงงเลย เพราะเราก็ไม่ใช่เซียนแคทลียาเนาะ
แล้วบางครั้งมันก็คือเกิดจากพวกนี้ไงเราก็ต้องยกไปใหม่มันไม่เครื่องปลูกนะ เราต้องทำใหม่
เครื่องปลูกมันเสื่อมสภาพ
เต็มสภาพ
จำเป็นจะต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนปีหน้าก็ออกดอกได้
ครับ โหนี่
พอนี่มัน เราก็ตัดพร้อมตัดอย่างนี้เลย
ครับ
จะทำใหม่ รากหลังลำหลังช่างมันเอาลำหน้า
เอาลำหน้าให้สุดไว้ โอเคครับพี่
ลำหลังลาบลำหลังตัดทิ้งไปได้
ครับ นี่ครับวันนี้มาคุยกับพี่จอยนะเจ้าของสวนจอย orchid เนาะ นครชัยศรี นี่โชคดีวันนี้มาเจอกำลังตัดอยู่พอดี
สี กำลัง
มีคนถามผมเยอะเหลือเกินเรื่องเนี้ยแบบประเภทตัดไปแล้วทำไมมัน
ดีเลย
ไม่ไปต่อ
เนี่ยรากเก่า ก็ตัดทิ้งมาได้เลย
รากเก่าไม่ต้องไปเสียดาย
ไม่ต้องเสียดาย รอลำใหม่เขาออก
ครับ นี่วันนี้เจอกันจะนี่เซียนแคท <laughs> ขอบคุณมากครับพี่
แคป ครับ
ครับ
ได้ไหม
คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยยังไงนะเมื่อกี้เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้นี่คือหน่ออย่างนี้นี่คือ มันต้องยังไงต่อ มัน
อ๋ออย่างนี้เขาก็ยังต้องแตกให้เป็นสุดเป็นใบก่อนยังไม่มีใบ
ยังต้องใช้กำลัง
ใช่
อ
พอเขา
อกไปให้เต็มลำก่อน
เต็มลำก่อนสุดลำเขาก็พร้อมที่ออกราก
แต่ถ้าสมมติว่ามันเต็มที่เต็มลำของมันแล้ว
มันก็ต้องออกรากหากิน
ต้องออกล่าหากิน ครับครับ
ถึง ลำแก่ก็ต้องออกราก
ใช่ไหม
<laughs> ตัดทิ้งมันได้เลยมันเนี่ยนี่ก็เนี่ยตัดทิ้งได้เลยอย่างเงี้ย แล้วก็ทาปูนหน่อย อันนี้มันก็ต้องพร้อมที่จะออกรากใหม่เนี่ยเกสรมันเนี่ย
ครับ
นี่มันแก่ฮะ
ครับ
นี่ยังเนี่ยมัน
เทียบกันเห็น
ยังเป็นหน่ออยู่
นะ
นี่เขาเรียกสุด ละ
ครับ
มีข้อ แต่
<laughs> โหสุดยอด
รับง่ายๆ
ครับไงกันบ้างครับหลังจากที่ได้พูดคุยกับพี่จอยไปแล้วเนี่ย ถือว่า ชัดเจนนะครับ สำหรับท่านที่มีปัญหาอยู่หวังว่าคลิปนี้นะครับคงจะช่วยแก้ปัญหาให้กับแฟนๆท่านที่สอบถามมาได้และก็ตรงเป้าที่สุดนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ครับ คลายปัญหาข้อข้องใจ หากแฟนๆชอบอกชอบใจครับ คลิปลักษณะแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมครับเป็นกำลังใจให้กับมิสเตอร์ชลด้วยครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับ พบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ